ท่านผู้ฟังคะ มีพระสูตรที่เกี่ยวกับการรักษาโรคด้วยอำนาจสมาธิ หรือเรียกว่าธรรมสัญญาในฐานะแห่งธรรมโอสถ โดยธรรมปิติค่ะ พระสูตรนี้นี่นะคะ พระศาสดาได้ตรัสไว้กับพระอานนท์ จะเป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะ อานนท์ ถ้าเธอจะเข้าไปหาภิกษุคิริมานนท์ แล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่เธอ ภิกษุคิริมานนท์ฟังแล้ว อาพาธอันเป็นทุกข์หนักก็จะระงับไป สัญญาสิบประการมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง อนิจจสัญญา คือความหมายรู้ว่าไม่เที่ยง อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่าโคนไม้เรือนว่าง พิจารณาอยู่ว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณไม่เที่ยง เป็นผู้ตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยง ในความยึดมั่นขันธ์ทั้งห้าประการอยู่ นี้เรียกว่าอนิจจสัญญา สอง อนัตตสัญญา การหมายรู้ว่าไม่ใช่ตัวตน อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้เข้าสู่ป่าโคนไม้เรือนว่าง พิจารณาอยู่ว่า ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ และรูป รส กลิ่น เสียง สิ่งสัมผัสทางกายทางใจ ไม่ใช่ตัวตน นี้เรียกว่าอนัตตสัญญา สาม อสุภสัญญา ความหมายรู้ว่าไม่สวยงาม อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ เห็นโดยประจักษ์ซึ่งกายนี้แหละ ตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นไปถึงเบื้องบน แต่ผมลงมาถึงเบื้องล่าง มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่งาม ในกายนี้อยู่นี้เรียกว่าอสุภสัญญา สี่ อทินวสัญญา ความหมายรู้ว่ากายนี้มีทุกข์มีโทษมาก อานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่าโคนไม้เรือนว่าง พิจารณาอยู่ว่ากายนี้มีอาพาธเกิดขึ้น เช่น โรคตา หู จมูก ศีรษะ ฟัน เป็นไข้ หืดหอบ หวัดไอ โรคกระเพาะ เจ็บเสียว เรื้อรัง กลากเกลื้อน โรคโลหิต โรคดีซ่าน ผุพอง เป็นต้น ซึ่งมีสมุฏฐานจากดีบ้าง เสมหะบ้าง ลมบ้าง หรือเพราะบริหารกายไม่สม่ำเสมอ หรือเพราะวิบาก เพราะความหนาว ความร้อน ความหิวกระหาย เป็นผู้ตามเห็นโทษในกายนี้อยู่ นี้เรียกว่าอาทีนวสัญญา ห้า ปหานสัญญา ความหมายรู้ว่าทำให้หมดไป อานนท์ภิกษุในกรณีนี้ไม่รับไว้ซึ่งกามวิตก พยาปาทวิตก วิหิงสาวิตก ย่อมละบรรเทากระทำให้สิ้นสุดไปซึ่งความคิดในเรื่องกาม ความพยาบาท และความเบียดเบียน และไม่รับไว้ซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลาย นี้เรียกว่าปหานสัญญา หก วิราคะสัญญา ความหมายรู้ซึ่งความสิ้นแห่งราคะ อานนท์ภิกษุไปแล้วสู่ป่าเรือนว่างโคนไม้ พิจารณาอยู่ว่าธรรมชาตินี้สงบปราณีต เป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนแห่งกิเลสตัณหา เป็นความจางคลาย นี้เรียกว่าวิราคะสัญญา เจ็ด นิโรธสัญญา หมายรู้ถึงความดับเย็น อานนท์ภิกษุในกรณีนี้ไปแล้วสู่ป่าโคนไม้เรือนว่าง พิจารณาอยู่ว่าธรรมชาตินั้นสงบปราณีต เป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความดับเย็น นี้เรียกว่านิโรธสัญญา แปด สัพพโลเกอนะพิรตสัญญา ความหมายรู้ว่าความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าเป็นสิ่งไม่น่ายินดี อานนท์ภิกษุในกรณีนี้ อนุสัยความเคยชิน ฝังตัวเข้าไปยึดมั่นแห่งจิต ด้วยตัณหาอุปาทานใดๆในโลกมีอยู่ เธอละอยู่ ซึ่งความเคยชินนั้นๆ งดเว้น ไม่เข้าไปยึดถืออยู่ นี้เรียกว่า สัพพโลเกอนะพิรตสัญญา เก้า สัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญา ความหมายรู้ว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง อานนท์ภิกษุในกรณีนี้ย่อมอึดอัด ระอา เกลียดชังต่อสังขารทั้งหลาย อันได้แก่ร่างกายและจิตใจ ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่เที่ยงเกิดขึ้น แล้วดับไป หายไป นี้เรียกว่า สัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญา ประการที่สิบค่ะ อานาปานสติ อานนท์ภิกษุในกรณีนี้ไปแล้วสู่ป่าโคนไม้เรือนว่าง นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้าหายใจออก เมื่อหายใจเข้าหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าออกสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าออกสั้น รู้พร้อมเฉพาะกายทั้งปวง หายใจเข้าหายใจออก เมื่อหายใจเข้าหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าหายใจออกสั้น รู้พร้อมเฉพาะกายทั้งปวง หายใจเข้าหายใจออก ทำกายสังขารให้ระงับ หายใจเข้าหายใจออก รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติ หายใจเข้า หายใจออก รู้พร้อมเฉพาะสุข หายใจเข้า หายใจออก รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจเข้า หายใจออก ทำจิตตสังขารให้ระงับอยู่ หายใจเข้า หายใจออก ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่ หายใจเข้า หายใจออก ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ หายใจเข้า หายใจออก ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจเข้า หายใจออก ตามเห็นความไม่เที่ยง หายใจเข้า หายใจออก ตามเห็นความจางคลาย หายใจเข้า หายใจออก ตามเห็นความดับไม่เหลือ หายใจเข้า หายใจออก ตามเห็นความสลัดคืน หายใจเข้า หายใจออก นี้เรียกว่าอานาปานสติ นนท์ ถ้าเธอจะเข้าไปหาภิกษุคิริมานนท์แล้วกล่าวสัญญาสิบประการเหล่านี้แก่เธอแล้ว ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ คือภิกษุคิริมานนท์ฟังสัญญาสิบประการเหล่านี้แล้ว อาพาธอันเป็นทุกข์หนักของเธอก็จะระงับไปโดยควรแก่ฐานะแล ลำดับนั้นแล ท่านพระอานนท์จำเอาสัญญาสิบประการเหล่านี้ ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วเข้าไปหาท่านคิริมานนท์ แล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่ท่าน เมื่อท่านพระคิริมานนท์ฟังสัญญาสิบประการแล้ว อาพาธก็ระงับไปโดยฐานะอันควร ท่านพระคิริมานนท์หายแล้วจากอาพาธ และอาพาธก็เป็นเสมือนละไปแล้วด้วยแล พระสูตรนี้นี่นะคะ ได้ทำให้เกิดประเพณีสวดคิริมานนท์สูตรให้คนเจ็บฟัง เพื่อจะได้หายเจ็บไข้ เช่นเดียวกับสัมโพชฌงค์สูตรค่ะ บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่า มิเป็นการผิดหลักกรรมหรือเหตุปัจจัยไปหรือ ที่ความทุกข์ดับไป โดยไม่มีการดับเหตุแห่งทุกข์ ตามหลักแห่งอริยสัจสี่ ข้อนี้นะคะเป็นเพราะเหตุว่าการฟังธรรมของพระคิริมานนท์ทำให้มีธรรมปิติอย่างแรงกล้า อำนาจของธรรมปิตินั้นสามารถระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนา ทุกขเวทนาจึงระงับไป ดุจดังว่าหายจากอาพาธ ซึ่งกล่าวได้ว่ามีเหตุปัจจัยเพื่อการดับเหตุแห่งทุกข์ของอริยสัจ ไม่ผิดไปจากกฎเกณฑ์แห่งกรรม หรือกฎเกณฑ์แห่งเหตุปัจจัยเลย เป็นการดับทุกข์ได้วิธีหนึ่งทีเดียวค่ะ